พระนางเป็นอะไรพะยะค่ะ
ข้าจะออกจากวังสักครั้ง ข้าจะออกจากวัง
พระนางเป็นพระสนมระดับหินออกไปโดยพลการมีโทษหนักถึงประหารพะยะค่ะ
หากเจ้าทำเรื่องนี้สำเร็จ รับรองว่าเจ้าจะได้แทนตำแหน่งมหาคันธีของหลิวเย่
ฮะ
จะทำหรือไม่ทำ
คือ
เจ้าคิดเอาเองเถอะ
<laughs> บ่าวคิดว่ามิสู้พระนางเสด็จไปขอร้องไทเฮาให้ทรงมีพระเมตตาบอกว่าพระองค์จะเสด็จไปขอพรที่อารามเช่นนี้ จะไม่ยิ่งทำงานสะดวกหรอกเหรอพะยะค่ะ
ปัญญาทึบๆของเจ้า ก็ยังถือว่ามีประโยชน์อยู่บ้าง
หลิวเย่ ทำไมหมอหลวงซางยังไม่มาตรวจชีพจร
กราบทูลฝ่าบาทวันนี้หมอหลวงซางลางานพะยะค่ะ
ลางาน ลางานทำไม
ได้ยินว่าเป็นวันตายท่านย่า จึงกลับบ้านเกิดไป หมอหลวงเวิร์นก็เดินทางไปด้วยพะยะค่ะ
หมอหลวงเวินผู้นี้ไม่ตั้งใจเขียนตำรา ลางานไปไหว้บรรพบุรุษคนอื่น ดูท่าเบี้ยหวัดสามเดือนยังปรับน้อยไป เตรียมรถ
เอ๊ะฝ่าบาทจะไปไหนพะยะค่ะ
เข้าไปไหว้กันที่ไหน
เหมือนจะเป็นหมู่บ้านซาเหอบ่าวได้ยินว่าหมอหลวงซางกับหมอหลวงเวิร์นอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
หมู่บ้านซาเหอ ข้าจำได้ พระสนมเจียก็มาจากซาเหอ
พะยะค่ะ
เมี่ยวฉิง
อาซัง
เมี่ยวฉิง ช่วงนี้หายไปไหนมาน่ะ
ข้าตามหาเจ้าตั้งนานนะ
ข้า ข้าตามตาลี่ไปเยี่ยมพ่อแม่ของเขา วันนี้เพิ่งกลับเข้าเมืองเห็นใบประกาศของเจ้าก็เลยมารอเจ้าที่นี่นะ
หลินเมี่ยวฉิง คำพูดจากเจ้ามีความจริงกี่ประโยค
หมายความว่าอะไร
ข้าพบหวังต้าลี่แล้วเขาบอกกับพวกเจ้าไม่ได้แต่งงาน ทำไมต้องหลอกข้าทำไมต้องปิดบังข้า